แล้วสังคมบ้านเมืองนะครับ เป็นยังไงครับ ผู้คนจิตใจคนเราทุกวันนี้
โอ้จิตใจ คนทุกวันนี้ใกล้คนโบราณเก่าคนแก่มันก็ไปคนละแบบเฮ้ยมันเป็นในแบบที่ว่าอรติโลกนาสิกา ความริษยา ทำให้โลกชิบหาย เห็นใครได้ดีไม่ได้ ต้องรีบอิจฉาตาร้อนกัน ตลอดกาลตลอดเวลา เห็นคนหนึ่งคนใดตั้งด่านอยู่ใกล้กัน ขายของเหมือนกันเขาขายได้ดีกว่าเรา ก็ต้องอิจฉาตาร้อนเขา มันมีแต่บทอิจฉาตาร้อนกันตลอดกาลตลอดเวลา เป็นอย่างนี้เลยนายเอ้ย พระองค์ว่าไว้ไม่ผิดเลย อรติโลกนาธิกา ความริษยาทำให้โลกชิบหาย เห็นใครได้ดีไม่ว่าพวกข้าราชการเหมือนกันไม่ว่าพวกไหนแหละ ทุกอย่างเลยทีเดียว